กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมผม ZainX นะครับ วันนี้ผมก็เข็นมาแล้วนะครับสำหรับเอ่อบาร์คช็อกโก้สามด่านเนาะซึ่งอ่ะก่อนจะไปเริ่มอะไรนะครับ ดู footage ไประหว่างผมพูดแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องอะไรก่อนเลยนะครับ ผมขอพูดก่อนเลยตรงนี้นะครับว่า อย่างแรกครับลุงเก่งไหมเอ่อลุงเป็นคุกกี้สายเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตีตาแบบชัดเจนได้นะครับ ว่าลุงเก่งหรือไม่เก่งนะครับ เพราะว่ามันลุงเป็นสายเฉพาะนะครับ สายเฉพาะคืออะไรเนาะสายเฉพาะคุกกี้สายเฉพาะก็คือคุกกี้ที่แบบ จะเป็นคุกกี้ที่ถูกสร้างมาเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะครับ ไม่ใช่การทำแต้มปกตินะ ถ้าเอามาเล่นด่านปกติอย่างเช่นลุงเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางเก่งนะเออเพราะฉะนั้นคลิปนี้ยังไงก็ไม่ได้เห็นเซตโกงๆนะครับ แต่ว่า นั่นแหละครับคุกกี้สายเฉพาะนะ ถ้ามันไปอยู่ถูกที่ถูกทางของมัน ถ้ามันอยู่กับสมบัติที่ต้องการด่านที่ใช่และด่านที่ใช่นี่สำคัญมากนะครับ มันจะกลายเป็นตัวที่โคตรจะเทพครับทุกคน อืมนั่นแหละครับคุกกี้สายเฉพาะ เอาง่ายก็คือถูกสร้างมาเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำแต้มตามปกติเนาะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้เพราะอยากจะบอกว่าอย่าจริงจังนะครับคลิปนี้ลุงแกมันเป็นสายเฉพาะนะ ถ้าถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งแน่นอนถ้าเอาไปสายทำลายแบบที่ลุงแกเป็นนะครับ แต่ว่า คือด่านตอนนี้มันไม่มีด่านเน้นทำลายไง ก็เลยแบบ เออเอาฮาแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นคลิปเอาฮานะเออ ก็ผมว่าเอาตรงๆลุงแกน่าจะเหมาะกับ Breakout มากกว่านะครับไม่น่าจะมาดีในสนามแข่งหรอกนะครับ พวกตัวละครแบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ ให้รู้ไว้เลยนะว่า สิ่งเดียวที่เป็นแบบเทคนิคทางตรงๆ ที่ผมจัดมาแค่ในคลิปนี้ก็คือเรื่องจังหวะครับอืมก็มีแค่จังหวะที่จะเป๊ะเท่านั้นแหละนะครับ สมบัติกูก็ใส่ตามที่กูต้องการ วิธีการเล่นยิ่งวิธีการเล่นนี้ผมบอกเลยแล้วใหญ่นะครับ คือกูเห็นสิ่งกีดขวางตรงไหนเยอะกูก็กดนะครับ เห็นตรงไหนอยากกดก็กดนะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ best score possible แน่นอนนะครับอืมให้ดูไว้ด้วยนะอืมแล้วก็อย่าไปจริงจังมากนะครับ คลิปนี้มัน แค่แค่ทำเพื่ออัปเดตเฉยๆอะเพราะว่าตัวลุงแกมันก็ไม่ได้สูตรกับอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าคำเตือนหมดแล้วนะครับคำเตือนแม่งล่อไปสองนาทีฮะก็ เอาง่ายก็คือลุงแกเป็นสายเฉพาะนั่นแหละนะครับตัวสายเฉพาะไม่เหมาะกับทำแต้มธรรมดานะครับ ทั้งหมดที่พูดมาก็มีแค่นี้นะครับอืม โอเค เราไปเข้าสู่เนื้อหาสาระของคลิปกันนะครับ อย่างแรกครับ ลุงเป็นคุกกี้ประเภทใช้ขวดเลือดกี่ขวด ลุงเป็นคุกกี้ประเภทไม่ fix ขวดเลือดครับทุกคน เอาง่ายๆก็คือ ตัวละครกด skill อย่างเงี้ยไม่ fix อยู่แล้วนะครับ จะเอากี่ขวดเลือดถ้าจังหวะมันดีมันก็ดีเนาะ โดยคลิปนี้ผมจะเล่นส่วนใหญ่เป็นสามขวดเลือดนะครับ เพราะว่าระยะลุงแกมันถึงสามขวดเลือดพอดีเนาะอืมก็เล่นตามนั้นแหละนะครับ ก็ตัวมันไม่ fix ขวดเลือดอะเนาะ ส่วนผัดสองครับ ผัดสองผมก็ใช้จะใช้เป็นธีมแบบผัดสองแนวนี้แหละนะครับ เป็นสละยุกวาเนาะ เพราะว่ามันเข้ากับจังหวะของลุงแบบพอดีพอดีนะครับ แต่ บอกก่อนนะครับว่ามีเทคนิคนะครับ อืม คือผมคิดเทคนิคมาเพื่อเล่นให้ perfect โดยเฉพาะเลยนะครับ เออ คือเสียเวลาเล่นไปนานมากๆ เพราะว่าต้องมานั่งคิดเทคนิคนะครับ โดยเทคนิคที่ผมจะใช้ก็คือ อ่ะพูดก่อนนะครับ โดยปกติถ้าเกิดคุณเอายุกาไปเป็นผัดสองให้ลุงแล้วเล่นตามปกติเลยเนี่ย คุณไม่มีทาง ulti รอบท้ายทันนะครับ เพราะว่าเลือดมันไม่พอเนาะ แต่ว่าเทคนิคก็คือตอนผัดบาร์ช็อกโก้นะครับ ทุกด่านเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะกระโดดลงหลุมหนึ่งรอบนะครับ อืม เพื่อเป็นการลดระยะเวลาการอยู่ของบาร์คครับ คือเออบาร์กมันไม่ fix จังหวะใช่ไหมล่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปสนอยู่แล้วนะครับ มันไม่ มันไม่ใช่ตัวที่แบบรี cooldown ulti เหมือนตัวอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นคือผมการที่ตกไปแค่รอบเดียวเนี่ย แล้วถ้าเรายังกด skill ทันมันก็โอเคไง ซึ่งในคลิปนี้ผมกดทันนะครับ คือพอเราตกใช่ไหมอืมบาร์กมันลดเวลาการเล่นนะครับ ทำให้สัตว์เลี้ยงของลุงเนี่ย มันมาเด้งเลือดให้กับผัดสองพอดีเนาะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงลุงมันเป็น slow เดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมาให้ผัดสองเยอะเนาะ พอมันมาให้ผัดสองเยอะปุ๊บ เอ่อยุกวาก็ใช้ skill ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะดูไม่ get หน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีภาพประกอบนะ เดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายให้ชัดเจนอีกทีในด่านหน้าแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอฟังฟังตรงนี้แล้วเดี๋ยวรอไปดูด่านหน้านะครับ ด่านหน้าผมจะบอกแบบชัดเจน คะแนนก็ <laughs> ร้อยเก้าสิบล้านห่างจากเซตสูงสุด โอ้โห อย่าไปหวังอะไรนะครับ อืม ก็ต้องเข้าใจลุงแกนะ ลุงแกสายเฉพาะบอกมาตั้งไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่อยากให้บูลลี่ลุงนะครับ มาต่อกับชูการ์เทียนะครับ ด่านนี้ผมจะอธิบายเทคนิคที่ผมใช้ในคลิปนี้เนาะ เป็นเทคนิคที่กูคิดเองด้วยแหละนะครับ อ่า ก็เนี่ยหลักๆผมก็กดตามสิ่งกีดขวางเห็นไหมอืม ปึ๊บเนี่ย ก็นี่เป็นเทคนิคการเล่นของลุงแกอยู่แล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการกระโดดลงหลุมหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ อืม อันนี้ก็เนี่ย ตรงนี้ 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 เนี่ย ผมจะกระโดดลงหลุมหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อลดเลือดลุงแกเนาะ และเดี๋ยวตอนท้าย ตอนลุงแกใกล้ตาย เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้เองครับว่าผมทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะ แต่ผมบอกเลยครับว่านี่เป็นเทคนิคที่ฉลาดมากนะ ตอนกูคิดได้กูก็อึ้งกับตัวเองพอสมควร แต่ว่าจุดนี้ก็เน้นทำลายไปก่อนนะครับ เออ ช่วงนี้ก็ทำลายไปให้หมดนั่นแหละ เนี่ย เห็นตรงนี้คุ้มก็กด เห็นตรงนี้คุ้มก็กดนะครับ อ่า บอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าทุกคนลองเอาไปเล่นเนี่ย ทุกคนสามารถทำได้ดีกว่าผมได้หลายสิบร้อยสิบไม่ใช่สิบร้อย หลายสิบล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้านได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณหาจุดจุดที่แบบกดดีกว่าผมนะ เพราะว่าตามที่ผมบอกผมเล่นโง่ๆเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ไปวิเคราะห์ด่าน ไม่ได้ไปซ้อมหลายๆเทคมาเนาะ อืม เพราะฉะนั้นไม่ใช่เซตที่จะการเล่นที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าทุกคนไปเล่นอาจจะได้ดีกว่าผมประมาณ สามสิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะ อุ้ยขึ้นโบอ๋อ แล้วก็ลืมบอกนะครับ คือระหว่างที่ผมอัดไอ้ด่านหนึ่งใช่ไหม แล้วผมก็กะจะแบบไปพักนิดนึงนะครับ ก่อนมาอัดด่านสอง ผมก็ไปสุ่ม skin เล็กน้อย แล้วก็ได้ skin ลุงแกมาด้วยนะครับ คือถ้าให้รีวิวก็ถือว่าหล่อนะครับ หล่อพอควรเลยนะครับ skin ก็เท่นะ ยิ่งไอเคียวเนี่ยโคตรเท่เลย ไม่รู้อะไร มัน มันหอกไม่ใช่เหรอวะ เออ เท่ชิบหายนะครับ โอ้โห สีแม่งโคตรดีนะครับ แต่หอกนี่แหละคือสุดๆแล้วนะครับ ก็ผมว่าถ้าเกิดแลกไว้อาจจะคุ้มก็ได้นะครับ เพราะลุงแกสายเฉพาะไง แล้วสายเฉพาะมันทุกคนรู้นะครับ สายเฉพาะตายยากนะครับ แบบ ถึงแม้โอกาสใช้จะน้อยก็เถอะนะครับ แต่สายเฉพาะมันถ้าได้เจอด่านที่เหมาะสมเนี่ยก็คือน่าจะ Breakout นะครับอืมถ้าได้เจอแบบด่านที่เหมาะสมแม่งก็น่าจะแบบ เออ น่าจะได้เห็นหน้าอยู่นานพอสมควร แล้วก็ อาจจะได้ใช้นะอืมไม่ไม่สิ น่าจะได้ใช้เลยนะครับ สายเฉพาะอย่างนี้ อ่าโอเค เรามาถึงโซนสุดท้ายของชีวิตลุงแกแล้วนะครับอืมเดี๋ยวผมจะให้โฟกัสดีๆนะครับ อ่า เดี๋ยวหลังจาก skill ครั้งนี้รี cooldown ครับ ผมจะรีบใช้ให้เสร็จเลยนะครับ ผมตกหลุมไปแล้วนะอันนี้ปึ๊บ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 แล้วดูสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงผมเห็นไหมว่ามันเกือบจะ cooldown เสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าผลัดสองนะ อ่าพอเข้าผลัดสองปุ๊บสัตว์เลี้ยงผมก็ชัก skill เลยนะครับ ซึ่งนั่นแหละนะครับเหตุผลที่เราต้องกระโดดลงหลุมนะครับ เป็นเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่กระโดดลงหลุมเนี่ย ไอสัตว์เลี้ยงมันจะไปใช้ skill ก่อนที่ผลัดหนึ่งจะตายครับ ซึ่งเท่ากับว่าผลัดสองเราไม่ได้ไอ slow เดนของสัตว์เลี้ยงเนาะซึ่งจะทำให้สละ หรือว่ายุกวาเนี่ยใช้ skill ไม่ทันนั่นเองนะครับผม อืม ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นเทคนิคที่ไม่ได้ไม่ได้ยากแต่ว่าผมคิดผมผมคิดได้แค่นี้ ผมว่าผมก็ น่าจะติดคุกกี้รันพอสมควรแล้วนะครับ เออ และคือแบบมันใช้ skill หอกแบบทันพอดีแบบเฉียดเฉียดเลยนะเออแม่ง สุดจริง ๆ นะครับ เทคนิคนี้ กูคิดได้ไงวะเนี่ย เลิกอวยตัวเองแล้วก็มาดูกันนะครับ ก็ลืมบอกสมบัติด่านนี้ผมใช้เป็นสมบัติธรรมดาเนาะสังเกตว่าด่านแรกผมจะใช้เป็นม้ากระโดดนะครับ เพราะว่าเอออยากลองเฉยๆนะครับ พอไอ้ด่านนี้ก็อยากลองสายธรรมดาล้วนบ้างว่าโอเคไหมก็ เลยลองมาเล่นเนาะแต่ผมคิดว่าสายธรรมดาล้วนน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามัน balance สุดเนาะ อ่าโอเค เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ ulti สละแบบง่าย ๆเลยนะครับ เนี่ยรอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสามเนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันสองเลยก็ ulti แล้วนะครับ ชิวๆเลยเนาะ ก็ถ้าไม่ทำเทคนิคก็ยื้อให้ตายยังไงก็ไม่สามารถ ulti รอบท้ายทันได้นะครับอืมก็ ทำเทคนิคไปเนาะไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วใครจะเล่นเซตนี้วะเนี่ยกูพูดอย่างกับมันจะมีคนมาเล่นอ่ะ อ่าโอเค เรามาอยู่กับด่านสุดท้ายนะครับโอ้ยเผลอเผลอเผลอดึงจอโทรศัพท์นะครับอยากดูเวลาเฉยๆเนาะเอออย่าไปแคร์แล้วกันนะครับ ก็เรามาอยู่กับศึกสนามประลองมังกรเนาะซึ่งด่านนี้ผมขอลองใช้เป็นเคียวดูนะครับแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ด้วยนะครับคือใช้เคียวเพราะว่าด่านนี้ผมเห็นว่าสิ่งกีดขวางมันบ้าดีนะครับก็เลยอยากลองนะเออแต่ก็ไม่น่าคุ้มหรอกนะครับอืม แล้วก็ไอ้เครื่องยนต์เนี่ยใส่มาเพราะว่าระยะมันจะได้ถึงเนาะเพราะว่าถ้ากระโดดลงหลุมมันระยะไม่ถึงนะครับอืม คือช่วยไม่ได้อะก็เลยต้องใส่มานะครับอืมประมาณนั้นเนาะ อ่าเราขอมาสรุปตรงนี้เลยดีกว่านะครับคือ ถ้าถามว่าควรปั้นไหมผมว่าผมว่าควรนะอืมต่อให้ เราจะไม่ได้เห็นยูสตอนนี้ก็เถอะแต่ผมการันตีครับว่าสายทำลายเฉพาะโหดๆแบบนี้เนี่ยน่าจะมีที่ยืนนะครับใน Breakout อ่ะนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เน้น Breakout ก็อาจจะหวังยากหน่อยนะครับ อาจจะหวังว่าแบบด่านไอสนามแข่งในอนาคตอาจจะมีด่านเน้นทำลายล้วนเหมือนไอช่วงที่พ่อมดเพิ่ง buff มาก็ได้นะครับแต่ผมว่า ยากนะ แล้วก็สายสายทำลายเนี่ย ถ้าเอาไปเล่นแข่งจริงมันไม่ค่อย work นะครับ เพราะมันไม่เสถียรเนาะอืม มันไม่เหมือนสายทำแต้มธรรมดาที่แบบแต้มยังไงต่อ ulti ก็อย่างนั้นเนาะ อันไอสายทำลายพวกเนี้ยคือ ทำลายพลาดหนึ่งหนึ่งชิ้นก็คะแนนหายเป็นล้านได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้จะจะมีสนามแข่งที่สูตรกับมันก็เถอะ แต่ผมว่าต่อให้มันเก่งจริง ๆ มันก็คงจะ เล่นยากพอสมควรเลยแหละนะครับ อารมณ์แบบพ่อมดอะเออ โดยรวมนะครับเออคือถ้าเกิดคุณเป็นสาย Breakout จะเก็บไว้ก็ได้นะครับ น่าจะได้ใช้แน่นอนเนาะส่วนถ้าเป็นสายสนามแข่งนี้ อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ ถ้าคุณคิดถ้าคุณคิดว่าด่านในอนาคตมันจะมีด่านทำลายก็ปั้นมาก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำอะนะ ถ้าคุณเล่นแค่สนามแข่งอย่างเดียวนะครับ เออ ส่วนผมนี่ผมเล่นหมดนะครับ Breakout อะไรเนาะอาจจะได้เอาไปทำกิจกรรม แล้วก็เอามาทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ก็เลย ทำมาเนาะและอีกอย่างคือตัว epic ตัวใหม่มาผมก็ปั้นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แคร์อยู่แล้ว อ๋อแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่เอ่อมันอาจจะมาช้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมก็ หาเวลาในการทำคลิปเนาะอืมแล้วก็ เอ่อเอ่อคือมันมีอะไรมาแทรกเยอะนะครับอืมคือจริงๆผมว่าจะทำตัวนี้เป็นตัวแรกด้วยซ้ำแต่ว่า มะม่วงมันน่าสนใจกว่าเออคือมะม่วงมันน่าสนใจนะผมบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ครีมโซดาอีกเนาะอยากจะรีบรีวิวครีมโซดานะครับ และอีกอย่างคือลุง potential มันดูน้อยด้วย ผมก็เลยเอามาไว้แบบค่อนข้างจะท้ายมั้งเออก็ เดี๋ยวท้ายจากนี้ก็น่าจะ Dark โกโก้แหละนะไม่ไม่สี Dark Choco นะครับไปเรียกชื่อพ่อมันซะงั้นเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ทำไหมนะครับ Dark Choco เพราะว่าเพชรผมตอนนี้ แอ้แหลมากจากการปั้นสมบัตินะครับ แอ้แหลแปลว่าอะไรวะเออ ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้ควรปั้นไหมนะ แล้วอีกอย่างคือ Dark Choco มันไม่เก่งด้วยนะครับ เออ อันนี้นี่ ผมก็นั่งกำกำหมัดอยู่เหมือนกันว่าจะปั้นดีไหมนะเออ แต่อาจจะไม่ปั้นมั้งไม่ไม่รู้สินะครับอืมอาจถ้าคิดว่าคุ้มก็น่าจะปั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เรื่องทางการเนาะแล้วก็ <laughs> ลืมอ่ะพูดในเกมบ้างนะครับ คือผัดสองผมใช้เป็น เออมันมันชื่ออะไรวะมันถั่วแดงใช่เออถั่วแดงถั่วแดงเนาะคืออ่ะอันนี้ก็อีกอย่างเลย อันนี้คือกูหลักกูอยากลองด้วย อันนี้อีกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ อืม ก็จริงๆหลักๆของวันนี้ก็คือเล่นกวนตีนกวนตีนแล้วก็อยากลองนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ ulti ครั้งท้ายไปเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งครับที่ถั่วแดงมันทำลายทั้ง map นะครับ ระหว่าง ulti มันก็เลยพอจะซับกับสมบัติอันแรกได้อยู่เนาะแต่จริงๆสมบัติอันแรกก็ไม่น่าจะใช้คุ้มขนาดนั้นนะนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคร้อยเก้าสิบล้านห่างจากเซต top เนาะน่าจะ standard ประมาณนี้แหละนะครับ เหมือนเดิมเนาะขี้เกียจไปทำปิดคลิปนะครับ ก็เลยขอปิดตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดจุดนี้มากเนาะก็ ถ้าชอบแนวนี้ก็กด sub หน่อยนะครับอืมตอนนี้เราแตะสามสิบ sub กันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสำหรับนี้ สวัสดีครับผม